วันนี้เล่นแผนเนี่ยครับผู้จัดการทีม
ฮะ
เล่นแผนเนี่ยครับ
3-3-3
3-3-3ครับ
3 โป
วันนี้เมาแน่นอนฮะ
ใช่
เป็นพรรษาไงแต่ว่าคู่มันเป็นอะไรเนี่ยกิตดากาแมไหนโจอะ โอ้ย ได้อยู่เข้าไปเปิด ยิง เอาแล้วประตู เรียบร้อยโอ้โหหน้าเขาเร็วปีกเขาเร็ว
มีภาพกีฬามันๆ
เล่นได้มั้งอะไรเงี้ยเป็นตัวห้อยตัวนี่วะเฮ้ยจอนสั่ง แล้วไอ้ออสไอ้โจยเล่นแบ็คขวาเนี่ยไอ้ออสยืนแบ็คซ้าย กลางไอ้เลด
ตรงกลางตรงนี้ออกบอลไปกันหน่อย
ครับวันนี้ฟอร์มดีมากครับพี่กวิท จังหวะเข้าฮอตโอ้โห
หลับความไปสองจาน มันตื่นเต้น
คนเดียวเลยพี่ออส ช่วยกัน เยี่ยมพี่เยี่ยมเยี่ยมมาแล้วมาแล้วไม่ถึงแล้ว สองแกนสองแกน โอ้เยี่ยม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  ต้นต่ำเกินนะหอยจอน
เยี่ยมเยี่ยมไม่ได้เยี่ยม
โยแมนโยแมน ให้เลยตรงๆให้ตรงๆ
เดี๋ยวพี่ตัง เยี่ยมเยี่ยมพี่ตังเยี่ยมเยี่ยม
สั่งได้สั่งได้ มา
เยี่ยมพี่ตังโอ้
รับมาแล้วไม่ต่อ โอ้โห เยี่ยมมาก
โอ้เยี่ยมไม่ต่อเยี่ยมเยี่ยม สวยสวยสวย
มาใหม่มาใหม่ ให้เลยไม่ต้องคิดไม่ต้องคิดให้แล้วขยับเคลื่อนเลยโยเลยโยเลยโยไปฝั่งนู้น
ต่อบอล
โยไปฝั่งนู้นเลย
ใครเนี่ย
ไอ้โต
บอลเบา
บอลเบาเหรอ
ผมจะไปเปิด
ให้เขาว่า
ไปเห็นว่าเขาพัฒนาพวกเลย
ครับเปิดสั้นครับดูครับบอลไป
ไอ้สวยเว้ย เฮ้ยสวยเว้ย นี่ต้น
เดี๋ยวมองดูบนดอยนี่บรรยากาศดีเวอร์นะ
ใช่เรายัง เราเลี้ยงได้นะแต่เราบุกไปยิงไม่ได้
เฮ้ยเอารับด้วยนะฝั่งนี้ไปนู่นหมดเลยบอยบอยจอกลงมาบอยไม่ต้อง
โอ้ยเก๋เอามาเจ็บก็ได้ นี่ตัวจี๊ดเขา
ดีก่อนดีก่อน
ตะกี้มาเห็นนะไม่ซ่อนอยู่ที่ปะ ไอ้แต่ตะกี้มาเห็นนะมันซ่อนอยู่ที่ไข่จ้าเห็น
แล้วเอาแล้ว
สายตา
ซ้ายซ้ายได้ซ้ายได้
เปลี่ยนมั่งเฮ้ย เปลี่ยนมั่ง
ไปเอกยิง
โอ้ยวันทูตรงนี้เอง
แอสซิสแอสซิส โอ้ยฟาว
บอลเงินอยู่แล้ว ดีเลยดีเลยไอ้โจโจ
เรียบร้อยตรงนี้โดนห้อง โอ้เขาร้ายกาได้แต่นะไอ้นี่นะ
ชมรมนี่ริเวอร์นะ ขาหลอกขาเอ้ย หลอกขา
ยะหลอกอย่างเบรกแดนสุดยอด
โยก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 ขวาเฮ้ย
เฮ้ย โอ้โห
แทนปิดสวิตช์ก่อนนะ มันจะขาตั้งลงหมดได้เว้ย
เนี่ย ไอเอเข้ากลางประตู
ดูลายนะพี่เด้อ ไม่รับไม่รับไม่รับ
เฮ้ยทีเดียว
คือเขาพยายามจะแข่ง
ช้อยให้มี1 2 3 3ช้อย แค่เด็ดเท่ามาได้ปุ๊บตัน ปุ๊บ ปิ๊กเลยเนอะ